ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ได้ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการในจังหวัดน่าน เข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง มีสถานประกอบกิจการสนใจเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง แห่ง ได้แก่บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่จำกัด มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ให้ดำเนินโครงการ โดยนายจ้างและคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ ได้สนับสนุนให้ลูกจ้างและนักศึกษาทวิภาคี กาญจนาภิเษกวิทยาลัย ช่างทองหลวง จัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เข้าร่วมโครงการ โดยได้ดำเนินการปลูกข้าวจำนวนสองไร่ ปลูกพืชผักสวนครัวจำนวนสองงาน ในอนาคตจะขยายพื้นที่เพาะปลูกเป็นหนึ่งไร่ และบ่อเลี้ยงปลาจำนวนหนึ่งบ่อ ผลผลิตที่ได้จะนำไปแจกจ่ายให้กับลูกจ้าง และให้นักศึกษานำไปบริโภค หากเหลือจากการบริโภค จะจำหน่ายให้กับลูกจ้างและนักท่องเที่ยวในราคาถูก เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ และเพิ่มรายได้ เพื่อเป็นการช่วยให้นายจ้าง ลูกจ้าง มีภูมิคุ้มกัน สามารถก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคในช่วงภาวะสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ หรือในโอกาสที่เหมาะสมตวยนะเจ้า